รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
พี่ เรื่องนี้เรารู้กันแค่สามคนใช่ไหม
ใครบอกเองไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้รู้แค่สามคนยังมีหุ้นส่วนอีกสองคน
เอา เฮ้ยคุณส่วนใครวะ
เฮ้ย
มาแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวจะขอทำไมเปิดมาแล้ว
นั่ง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 ตามสบายตามสบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แนะนำให้รู้จัก สอนทอง สอนเทพ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ขายยาตอนตีสาม จะบ้าหรือ
ไอโดงไงจำไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จำได้แล้วเองเอามันสองคนมาทำไมเนี่ย
เอามันสองคนก็อยากจะรวยเหมือนเรา มันก็เลยมาสมัครเป็นลูกน้องไง
เฮ้ย นี่ดิเองนี่นะรับคนมั่วซั่วนะแล้วถ้าเกิดมันเป็นสายตำรวจนะฮะ
ตำรวจอะไรเขาเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
เออ
ฉันเป็นลิเกฉันไม่ได้เป็นตำรวจ
อ้าวแล้วเองอ่ะ
ผมเป็นตำรวจ
เฮ้ยไม่ได้เป็นตำรวจ
ผมไม่ได้เป็นตำรวจ
เออ
ผมคือไอ้ไอ้โด่งไงเซลล์ขายของไงครับ
นี่พี่โด่งกับพี่สอนทองนี่หนูรู้
อ้าวรู้จักกันเหรอ
สนิทกันอ้าวสนิทกันเลยโอ้
ใครสนิทกับมึง
เราเล่นคุกกันมาก่อน
ทุกที
นั่นแหละสนิทกันไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
ใช่เปล่า รู้จักกันแน่นะไม่ต้องห่วงเฮ้ยไม่ต้องห่วงฉันรับผิดชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ปัญหานะมันยังไม่ไม่ใช่หมดแค่นี้นะเสียงได้แล้วสั่นได้แล้วแต่ทีนี้มันต้องทำยังไงให้แบบเออสั่นให้มันดูแบบดูน่ากลัวเชื่อน่าเชื่อถืออะ
เอ้ยถ้าอย่างนี้แกไม่ต้องสนใจเลยเดี๋ยวฉันให้จัดการเองไอ้โด่งเอ้ยมีวิธีบ้างไหม
มีครับวันนี้โด่งจะมาสอนวิธีการสั่นวิธีการเขย่าวิธีการทำยังไงให้คนที่มาแล้วจะเชื่อถือนะครับ
เน่เน่เน่ เน่ ไอ้นี่เขย่า
เอาเหรอ
เชิญเจ้าแม่
นี่เจ้าแม่เชิญเลยครับ
อย่าก็
ไปไปไป
พี่โด่งออกมาหน้าเลย
เฮ้ยทำได้แน่นะ
ไปซ้อมก่อนแพนเค้ก
ได้นะพี่โด่ง
ผมมีตัวช่วยนี่ไงครับ
อะไรอ่ะ
นี่ ตัวช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยสั่นเขย่าแล้วก็ช็อตไปด้วย
ไอ้นี่ที่มันช็อต้ไก่เนี่ย
โอ
นี่ไง
ช็อตยุง
ไม่เจ็บครับนี่ครับ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บครับ
ลองลองลอง
แต่ว่ามันต้องเป็นจังหวะด้วยนะครับ
เป็นจังหวะ
ดนตรีมา
โอ้ นี่ไอ้โดงครับดูที่ถีบเจ้าแม่สักกระเด็นเลย
โอ้ยขอโทษครับเจ้าแม่
โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันก็โอเคนะมันก็ถ้าเกิดไม่ได้เองก็ค่อยจี้แล้วกันนะ
มันช็อตแรงไปป่ะครับ
ถ้าแรงไปเดี๋ยวเจ้าแม่จะตายซะก่อนนะสิ
เอาไงทีนี้
มันจะไม่แค่นี้ถ้าสร้างความเชื่อถือเจ้าแม่ลำเป็นไหม ลำเป็นไหมเนี่ยมันต้องลำโชว์ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาดู
โอ้โห เน่เน่เน่ถ้าเรื่องรำนะต้องชันเลยว่าฉันเป็นลิเก
สอนเข้าไป
เอาเหรอ
เฮ้ย อย่าช็อตทำไมกูไม่ใช่เจ้าแม่ นี่เอางี้เดี๋ยวฉันสอนรำเอง
อ๋อเออสอนหน่อย
เจ้าแม่ รำตามฉันแล้วกันแต่ว่าเวลารำเนี่ยพวก ศาลตำหนักเนี่ยมันต้องมีเพลงประกอบด้วย
อ๋อ
ต้องเอาเพลงมาประกอบมันจะได้ดูแบบมีมนต์ขลังหน่อยไงอ่าโอเคดนตรีมา
เออได้แล้วได้แล้ว
ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโส
ร้องด้วยร้องด้วย
ภา ผีฟ้าเอ้ยได้โปรดเมตตา
ฮะ
หมู่เฮาป่วยไข้บอกไปอยู่ยา
อะไรอะ ไอ้สอนทอง
เจ้าแม่บ้าแล้วมัน
เจ้าแม่จะกินซกเล็ก
กินเลือด
เฮ้ยมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยเขาจะเชื่อเราไหมเนี่ย
ถ้าเป็นลำนี้คงไม่ได้ผลหรอก
ครับ
เออ
พอจะเต้นได้ไหม
เอาแบบให้ทันสมัยดีกว่า
เอ
เออ
เออแบบแบบลูกศิษย์ลูกหาเวลาเข้ามาในตำหนักแล้วแบบเอ้ยดูคึกคืนว่ะ
อ
เออถูกถูก
เออใช่
ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ถูก
ดนตรีมาครับเจ้าแม่เต้นตามผม เลื้อยๆหน่อย เออ
เออ
เออเจ้าแม่เจ้าแม่เออโชว์หน่อย
เอ อ เออ เออ
เออ
ทางนี้หน่อย เออเอเอวเอวเอวควงนะควง
ควงควงเออ
เออ
เออเออเหลือคิด
เออ
เอ
เออโอ้โหเจ้าแม่ไปเร็วกว่าเรา
อ ยาวไปเจ้าแม่ยาวไป
สอนทองวะสอนทองวะ เฮ้ย
โอ้โห
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออเออเออ
ว้าวเสื้อ
เหลือยหน่อยเหลือยเอวโชว์
สุดยอดสุดยอด
โชว์เอว
เอ อ
ชูมือชูมือ
ฉันแค่
เอาเฮ้ย
ชอบแบบนี้
เอ้ย
ไอ้ยาตายแล้วโอ้ยเข้าที่ผิดแล้วจะมาสำนักเจ้าแม่กาหลงมาผิดแล้วที่นี่มังสีลมซอยสี่นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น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  กูมานั่งที่เนี่ยทำไม ไม่นั่ง
เร็วๆจัดให้ดีจัดให้ดีจัดให้ดี
อ้าวทำไม
ทางนี้
ทางนี้ทำไมทางนี้
นี่มึงฝึกเจ้าแม่หรือมึงฝึกลิงวะเนี่ยเออ
นั่งได้ไหมอ้าว
อ้าวโถ่เอ้ย
เอาดองวักดี
สวัสดีครับเฮียชง
โอ้จ้า โอ้ยกูจะจับมือมึงเอานะมาช็อกกูทำไมอ่ะ
นึกว่าขอที่ช็อตยุงกันดิ
โอ้
เฮียชง
เออวักนี้
แล้วไปไงมายังไงมาตำหนักนี้ได้เรา
ไปไงมาไงก็คือจะบอกว่าอัวก็ได้ยิงนะว่าเขาล่ำเขาลือกันว่าเออ ที่นี่มีตำหนักของเจ้าแม่กาหลง
ใช่ครับ
อัวก็เลยอยากจะลองมามาดูซะหน่อยอะนะ
ครับ
ดูอย่างเดียวเหรอ
แต่ก็ ก็ไม่ได้มาเชื่องมงายอะไรอะนะแค่มาดูดูเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะแนะนำให้รู้จักกันแล้วกัน
อ่า
เจ้าแม่กาหลง
เจ้าแม่กาหลง
อ่ะไหว้เจ้าแม่ซะ
ไหนอะ อ่ะอ่ะ
หวัดดีเจ้าแม่สิ
สวัสดีจ้าเอ้าทำไมไม่หังหน้าหังตามาคุยกันบ้างอ่ะเจ้าแม่
เอาเอายังไงก็หันไปคุยเขาดิ หันไปคุยเขา เอาหันไปส
สวัสดีจ้าสวัสดีอ้า
ิ
โอ้โหยกูก็นึกว่าใครโถอีแพนเค้กนี่เอง
นี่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 เฮียไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ทำไม
ฉันบอกเลยนะว่าร่างเนี่ยนะประทับทรงได้เด็ดดูดวงนี่เผ็ดสุดๆแม่นอย่างกระจับวาง
โอ้โหอีแพนเค้กเนี่ยเหรอ
อ่า
โอ้ยังไงกูก็ไม่เชื่อหรอกถ้าอย่างนี้มันต้องลองพิสูจน์ดูก่อน
อ้าวได้ได้เลยถ้าอยากจะพิสูจน์นะเฮียต้องจ่ายมาห้าพัน
จ่ายเท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ห้าพัน
เออ
โอ้โหนี่เท่าไหร่กูก็ไม่ให้หรอกถ้านี่เป็นเจ้าแม่กูกลับเลย
มาแล้ว
เอาแล้ว
ลบหลู่นี้
เอาแล้ว
โดนแล้ว
เฮียมันลองมือ
นี่เดี๋ยวนี้เลยช่าง มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
เจ้าแม่เจ้าแม่สาบให้มันจมูกบานเลยเจ้าแม่
ไม่ต้องสาบมันก็บานอยู่แล้ว
นี่
นี่
นี่นี่
นี่เจ้าแม่รู้
นี่เดี๋ยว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 นี่เจ้าแม่เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เสียงเปลี่ยนแล้วไงไง
มึงจะไปไหน ฮะ
นี่เจ้าแม่เข้าแล้ว
ถ้ามึงก้าวขาออกจากตำหนักนี้ไปนะ ถ้ามึงก้าวออกไป
ลอยหน้าลอยตาดู
อย่า
ไหน
อย่ากลัวสิอย่ากลัวสิ
เจ้าแม่เขาเป็นอย่างนี้
เจ้าแม่อย่ากลัวอย่ากลัวมัน
ส้นตีนนะ
นี่เจ้าแม่ประทับร่างแล้ว
ก็อย่ากลัวมันสิไปสู้กับมันไปอย่ากลัวมันสิ
อันนี้เข้ายัง
เข้าแล้ว
มาแล้วเหรอไอ้หอย
จ้า
ไอ้โหย
อ่า
แล้วก็ไอ้
อ่า
ใครอ่ะ
มั่วไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันหนังคนละเรื่องแล้ว
ไอ้เหี้ย มีด้วยเหรอ
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ยม
ครับเจ้าแม่
นั่งอ่ะ
ไอ้รัก
ครับแม่
ไอ้สอนทอง
นี่ครับเจ้าแม่
มึงไอ้ช่อง
ได้เห็นไหมได้ไหมล่ะ
เรียกไอ้ชงเลยเหรอ
มึงจะกลับไปไหนไม่ได้
มันลบหลู่เจ้าแม่
มึงรับเร็วกู ในฐานะกูคือเจ้าแม่เนยกรอบ
สั่งสอนมันเลยแม่
แหม แม่กาหลง
อย่าเพิ่งขายของเดี๋ยวของกูช่วยขายให้
เออ
ยังไม่มีใครซื้อคุณเลยวันนี้ค่ะ
กูซื้อไปแล้วร้อยหนึ่งอ่ะ ขายจะหมดอยู่แล้วบอกไม่มีใครซื้อ
นี่กูเจ้าแม่กาหลงกูไม่ใช่อีแพนเค้ก
รู้แล้ว
นี่เจ้าแม่
มันจะอะไรของมึงเรียกกูจังเลยเนี่ย
ก็จะบอกมึงเนี่ย
มึงขยันเรียกกู
ก็ขู่มันที่มันไม่เชื่อก็แกล้งขู่มันขู่มันน่ะ
ฮะ ให้กูขู่มัน
ไม่เชื่อไม่
ถูกต้อง
ได้
เชื่ออ้วยังไงก็ไม่เชื่ออ้ว
ให้กูขู่ใช่ไหม
เออ
ให้กูขู่
ใช่
อ้วเชื่อคงยากอย่ามาคูอย่ามาคู
ทำอะไรอ่ะ
คูอะไรน้ำน้ำลายกระเด็นไปหมด
โอ้ย
ไม่จับเจ้าแม่
นี่มึง
ไม่จบเจ้าแม่
มึงอะน่าโดนตั้งนานแล้ว มึงก็
ก็ก็มึงมึงสั่งให้กูขู่มันนะ
ไม่ขู่มึงมึงหาเสียงเรียกฟ้าเรียกฝนขู่เอาฟ้าผ่ามันอย่างเงี้ย
เออ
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 ยังไงอ้วก็ไม่เชื่อ
เฮ้ยชอบ
ถ้าอีแพนเค้กเป็นเจ้าแม่อ้วไม่เชื่อ
มึงหยุดนะ
หรือมีอภินิหารอะไร
กูมีพี่นี่หาได้มึงดู
อ่า
เรียกคอยดู
จะทำอะไรให้อ้วกลัว
กูจะเรียกเสียงหมาหอน
เฮ้ย
หมาหอน
ให้หมาหอน
ใครๆก็ทำได้หมามันก็ต้องหองต้องเห่าอยู่แล้ว
อ้าวหมาไม่หอนไปเวลาเว้ยเดี๋ยวมึงดู
เออ
เสียงหมาหอนมา
โทษโทษเจ้าแม่เจ้า
นี่ หมา
แล้ว
ไม่ใช่แมว
อ๋อแม่ไปสั่งหมาแต่แมวไม่ได้ยินก่อนไง
ผมว่าเลย
หมา
เอาหมานะเอาหมา
เอาหมา
หมา
นี่แมวนะไม่ใช่หมา
เอาหมา แล้วแล้วแม่ส่งดังๆนี่หมามันไม่รู้ตัว
เสียงอะไรแม่
เสียงหมาหอน
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
แม่บอกหมามา
หมา หมา
หมามา
เดี๋ยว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 มึงกลัวอะไรกันอ่ะ
กลัวหมา
มึงบ้าป่ะมึงก็อยู่กับเจ้าแม่มึงกลัวไหมวะ กูนี่มาใหม่กูต้องตกใจและกลัวต้องกู
โอ๊ยไม่นี่
โอ้ มึงมึงไม่กลัวเลยเหรอ
เสียงหมาเบบีมากๆเด็กๆใช่
เสียงหมาเบบี มึงไม่กลัวใช่ไหม
ตอนนี้กูเริ่มกลัวเสียงมึงแทงแล้ว
นี่ อย่ามาเล่นโยอย่าดูถูกแม่
อ่า นี่ถามจริงมึงเคยอยู่พองเทพพองทวีป่ะ
ไม่ใช่พยน
อ๋อเหรอ
นี่เสียงหมาไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวเฉยๆ
นี่จ้าเสียงตุ๊กแก
ตุ๊กแกมันน่ากลัวตรง
ตุ๊กแกมาเลยสองที
เฮ้คุยกับใครอ่ะ
นะ สั่งสั่งตุ๊กแก
สั่งสั่งตุ๊กแก
อ๋อ
เอาเดี๋ยวดังๆตุ๊กแกเอา
ตุ๊กแก สองที
ไหนวะ
กลัวหรือยังกลัวหรือยัง
น่ากลัวทั้งเสียงกลัวทั้งเสียงกลัวทั้งหน้าเจ้าแม่เลย
กลัวไหม กลัวไหม
เฉยๆหงยังไม่ตั้งเลย
โอ้ย
ขอแบบ
ได้
เสียงรวมๆกันได้ไหมหมาแมวตุ๊กแก
ได้เลย หมา ตุ๊กแก แมวรัวๆเลยลูก
เนี่ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮีย เฮียใจเย็น
กลัว
กลัว
ไปไหนล่ะไปไหน
มันโหด
อ่า
มาเป็นตัวเลยมาให้เห็นเป็นตัวเลยอ่ะ
มันที่เจ้าแม่ไปกลัวมัน
กลัวแล้วเชื่อแล้ว
เจ้าแม่บอกมาเลยบอกมาเลย
อัวเชื่อแล้วอัวเชื่อแล้วพอแล้วอัวเชื่อแล้ว
เออเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่
นี่เป็นไง
โหเลี้ยงเลี้ยง
เจ้าแม่เลี้ยงตุ๊กแก
กระโดดเลยกระโดดเลย
อยู่เฉยลูกอยู่เฉย
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรแม่
มันชื่ออะไรเนี่ย
กิฟซี่
แล้วแมวชื่ออะไร
ฮะ
แมวชื่ออะไร
มีฮะด้วยมีฮะ
ตุ๊กแกชื่อกิฟซี่แมวชื่ออะไรอ่ะ
แม่ชื่อไอ้ฮะ
คิดคิตตี้
อ๋อฮะอ๋อแมวฮะ
แม่ชื่อฮะ
ปลาพันธุ์อะไร
เปอร์เซีย
แล้วหมา
อุ้ยขยันถามจัง
ก็บอกเขาไม่พี่เจ้าแม่
เอาละพอแล้วเจ้าแม่จ๋าอ้วนเชื่อแล้ว
เสียงปัด
เจ้าแม่แกเป็นคงตลกนะ
ใช่เฮีย
โอ้เชื่อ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 
ถ้าเฮียเชื่อแล้วนะเฮียต้องรีบถวายปัจจัยเจ้าแม่เลย
เออ เฮ้ยทำไมต้องให้เงินด้วย
เอาถ้าเกิดเจ้าแม่โกรธขึ้นมานะสามารถสั่งเฮียเป็นแมวเปอร์เซียได้เลยนะ
เฮ้ยพูดจริงเหรอพูดจริงเนี่ย
จริงดิพูดจริง
พูดจริงนะ
จริง
แล้วต้องต้องให้ตังค์ด้วยเหรอสด
ห้าพันห้าพัน
สดสดก็ได้ก็ได้แต่ว่าเวลาอ้วนให้ตังค์เจ้าแม่ไปแล้วเรืออย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวจะไอ้คงข้างนอกจะหาว่าอ้วนงมงาย
ได้เลยเฮียเดี๋ยวพวกฉันในตำหนักเนี่ยจะรูดซิปปากให้ดีเลย
แป๊บนึง
รับแม่รับเออเอาให้เก็บมาเก็บมา
เอาเอามามามาอ่าเอาเอา
นะได้ตังค์ไปแล้วเจ้าแม่ก็ช่วยอ้วนหน่อยละกัน
มีอะไรมีอะไรมีเรื่องอะไรก็บอกเข้าไปแล้วกัน
คือไหนๆมาแล้วอ้วนก็อยากจะได้ของดีติดเนื้อติดตัวไว้บ้างอ่ะเจ้าแม่
เราของดีเลยลูก
จ๋าแม่จ๋า
อยากอยากได้ของขลังนะ
อ่าพวกปลาดุกปลาช่องอ่ะเอาไหมมีไหม ของขลังอ่ะ
ไม่มีลูก
แล้วขังอะไรไว้อ่ะ
แมวเปอร์เซีย
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของขลังในนั้น
ขลังขลังขลังไม่ใช่ขอไม่ฮะกากงองูมีรอเรือเติมไปด้วยของขลังขลัง
ต้องต้องทำกับแม่สองคนลูกลูกต้องเก็บผ้า
เฮ้ย อ๋อถอดหมก
ใช่หนูจะถอดหมดเลยนะ
เขาเรียกแปะทองแปะทอง
แต่ทองลงลงนะ
หน้าหน้าทอง
น่าจะงัง
อ๋อทำวังนี้เลยเหรอ
ทำเลยทำไหม
เออ ทำวันนี้ทำไมเล่า ให้มันไปก่อนก็บอกก็ได้มันเป็นอะไรก็บอกมันไป
หืม
ถ้าบอกมันนะตอนนี้มันโดนอะไรมาบอกมันไปที่
โอ้ยอยากได้ของดีติดเนื้อติดตัวเจ้าแม่จ๋า
อืมของดีอะค่อยมาเอาวันหลังนะลูกนะแต่ตอนเนี้ยรู้หรือเปล่า
เอ้า ไม่รู้
เจ้ามีขอ
มีข้อเหรอ่
ใช
ใช่เลยตอนตีสี่
เป็นไงอ่ะ
เตี่ยอ้วสิมาเคาะก๊อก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 ไอ้ตีตึงได้แล้วเปิดร้านขายกาแฟ มีเคาะจริงด้วย
คนละขอ
แล้วมีเคาะแบบไหนอ่ะ
บอกไม่ที่มีข้ออะไร
โดนอะไรมันโดนอะไร
โดนอะไรโดนอะไรบอก
เจ้าโดนของเจ้าโดนของมนต์ดำคุณใสยลูกเข้าใจเปล่า ลูกไม่เห็นไม่รู้ไม่เรียนมา ไม่มองออกโดนของแต่ตอนนี้ของอ่ะมันไม่ได้มาถูกตัวเจ้ามันไปถูกตัวพ่อเจ้าพ่อเจ้าเป็นคนรับขอ
แล้วพ่ออัวเป็นไง
อุ้ยพ่อหรือนะ
อ่า
หลงหลงลืมลืมอ่ะขี้หลงขี้ลืม
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่สิ
แม่นมากเลยเนี่ย
ถึงว่าเดี๋ยวพ่อกลับมาจากเมืองจีนคราวนี้ทำไมแกหลงหลงลืมลืมนี่โดนของเหรอ
เออ ถ้าอยากรู้อะไรถามนะ
ใช่
อัวโดนของแต่พ่อมารับเคราะห์แทง
ใช่
ใครวะใครมาทำของใส่อ้วอ้วอยากจะรู้ใครมาทำมงใดมงดำใส่อ้ว
อยากจะรู้
แม่บอกหน่อยสิ
ใช่อย่าแม่จะบอก คนที่ทำมนต์ดำใส่นะน้ำน้ำไม่ใช่กูหิวน้ำ
อีน้ำเหรอ
อ้าว
เอาเจ้าแม่อยู่น้ำ
ไม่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 
อ่ะ
เดี๋ยวรอให้แม่
แป๊บหนึ่งลูก
กินก่อนโอ้โห
ดื่มน้ำกล่อง
นี่เจ้าแม่โอ้โหเนี่ยตะบะทับตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามากันเต็มหมดเลยเนี่ยไม่ได้พักเลย
ลูกศิษย์เยอะเหรอ
เยอะเยอะเยอะอ่ะเจ้าแม่อ่ะ
เอาให้แม่กินน้ำกล่อง
อืม
แล้วมือ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
มือก็สะอาดสะอาด
ดีขึ้นไหม
จะอ้วก
ไก่อะไรขังแบบนี้
ไก่กะหรี่
นี่ทำไมไม่ให้เขายกดื่มมาเอาไปหยอกใส่มือเขาไม่ใช่ไก่ชง
ไม่ไม่ เจ้าแม่กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวร่างพัง
เอ้าเจ้าแม่ดื่มนั้นแล้วก็บอกเลยใครมาทำของใส่อ้วบอกเลย
คนที่ทำของใส่เจ้าอ่ะ
มันคือใคร
เอาไว้พรุ่งนี้นะ
เอาเอาเอา
เจ้าเป็นพกเงินมาหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
อ่าอ่า
เอามาให้อ้วนนะ
อ่า
อ๋อแล้วก็มาหาแม่แล้วแม่จะบอกเพราะว่าวันนี้แม่บอกไม่ได
อ่า แม่บอ้กว่างี้เถอะว่าอยากรู้
แม่บอกไม่ได้แม่
บอกว่าเถอะใครใครมาเป็นคนทำใครมา
แม่ไม่ได้ไม่เอา
ใครมาตัดตัดจ้าแม่ ใครมาเป็นคนทำใครมาเป็นใครมาตัดตัดจ้าแม่
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เอาเฮ้ย
โอ
ไปแล้ว
ไป้แล้ว
เจ้าแม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้
พวกเราให้พวกเรา
ไปแล้วอยู่นานไม่ได้
ส่งแม่ไว้พวกเราส่งแม่ไว้
เดี๋ยว
โอ้ยเอา
นี่ล่าง
ตึงแล้วนี่ไง
ล่างเหนื่อยแล้วนะ
เจ้าแม่ตึงแล้ว
เจ้าแม่
เจ้าแม่
โอ้ย
เจ้าแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีเฮีย
เอาหวัดดีเฮ้ย
เฮียแพนเค้ก
เอา
เอ้าเฮียมาทำอะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
โอ้ย
นั่นเจ้าแม่
อุ้ย
เจ้าแม่เข้าเหรอ
อุ้ยเป็นไรแพนเค้กเป็นไรไม่รู้แบบโอ้ยทำไมเจ็บคอไปหมดเลยอ่ะ
นั่นไง
แบบรู้สึกเหนื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยก็เมื่อกี้เจ้าแม่กาหลงประทับร่างเองไงแพนเค้ก
เออ
แล้วก็พูดเสียงเล็กเสียงน้อยเองก็เลยเจ็บคอไม่ธรรมดา
เสียดายเลยเลยไม่รู้เลยว่าใครมันทำของใส่อ้วแล้วอ้วจะทำยังไงวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำงี้ไม่ยากนะเฮียเฮียก็กลับไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เอาตังค์มาหมื่นหนึ่งนะเอามาให้เจ้าแม่เจ้าแม่จะได้ถอนของที่ไม่ดีออกจากตัวเฮียไป
อ่า ก็ไล่ก็ไล่ก็ไล่เดี๋ยวอ้วมาอีกทีก็ไล่
ไปกลับไปก่อนกลับไปก่อนเพราะวันนี้เจ้าแม่นึกไม่ทัน
นะ นะ
อะไรนึกว่า
อะ
บอกไม่ทัน
หมดเวลา
นางอ้วอ้วไปกล่องแล้วกันนะ
ไปไปเฮียฮง
จ้า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
นะโช
อย่าหมื่นหนึ่ง
นะ
คดี
นะอย่าลืมหมื่น
จ้า
หมื่น
หมื่น
จ้าจ้า
นะ
หนึ่งนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวอ้วเตรียมมาอ้วเตรียมมา
แล้วก็รีบเอามาให้เจ้าแม่ด้วย
ไปเอามาเฮียฮงจะได้ชีวิตจะได้เจริญหวบๆไปเอามา
เฮ้ยเจริญรุ่งเรืองสิ
จะได้เจริญรุ่งเรืองเฮียฮงจะได้เป็นอภิมหาเศรษฐอาหารให้เขาสักที
เออ เศรษฐี
โชคดีโชคดีโชคดีนะเฮียนะ
นะโชคดีนะเฮียนะแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเอาเงินมาด้วย
เอ้า
เฮ้ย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 
เจ้าแม่เข้าอีกแล้วเจ้าแม่
เอ้ยเอ้ย
เจ้าแม่บอกหน่อยสิใครมาทำของใส่อ้ว
เอ้ย เอาเดี๋ยวกลับเลยกลับเลยกลับเลยเออ
กราบกราบกราบเจ้าแม่ ใคร
มึงมึงจะสั่นทำไมมันจะกลับแล้ว
เจ้าแม่จ๋าบอกอ่ะ
อ๋อ เจ้าแม่ออกไปแล้ว เมื่อกี้เจ้าแม่จะไปแต่ลืมของเลยกลับมาเอาแล้วนี่ไปแล้ว
ขอบใจมากนะอาดงนะ
เจอกันไง
ผมไปก่อนนะ
ผมไม่ได้
ไปก่อนนะ
หมื่นหนึ่งนะหมื่น
กราบลานะ
กราบกราบ กราบดีโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอ้แมวเปอร์เซีย ไอ้ ไอ้ ไอ้น่ากลัวจริงๆ
ไปเลยไปเลยเรียกครับ
นี่น่ากลัว ผมไปก่อนแล้วบอกเจ้าแม่ด้วยว่ากลับห้อง
โอ้โดนตัวโยนเลย เออให้ดูได้ไปอ่ะดูดิ
เฮ้ย ยอดเลยเนี่ยห้าพันเลย
แบ่งเลยแบ่งเลยเปล่า
เฮ้ยแบ่งเลยแบ่งเลย
โอ้โห
อุ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่อะไรเมียจ๋ากาแฟเชิญยิ้มของเขาวางอยู่ตรงนี้แล้วเอาขึ้นไปทำไม
ก็ฉันหาของอะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 นี่ ฮะทำอะไรนักหนาฮะหรืออะไรเนี่ยหรืออะไรฉันต้องตามเก็บตลอดเลยเนี่ยหรืออะไรหรือทำไม
ก็ฉันหาของของฉันหายฉันก็ต้องหาสิ
อะไรของอะไรหายมันสำคัญอะไรนักหนา
ก็แหวนแต่งงานฉันอะแหวนเพชรตั้งหลายเจ็ดสิบกะรัตนะ
โอ้ยมันก็แค่เพชรปลอมเฮ้ย คือเพชรแท้นี่แหละแต่ใจเย็นๆค่อยๆหาเดี๋ยวก็เจอจ้ะเมียจ๋า
ไม่เอาหรอกฉันต้องหาให้เจอไม่งั้นจะนอนไม่หลับ
กาแฟมาส่งเลี้ยว
เดี๋ยวเฮียใช้
อ่ะ
มานี่แล้วจะเลี้ยวไปไหนอ่ะ
ก็เลี้ยวมาส่งเรื่องไงนี่ไง
เฮ้ไอ้จำรวยแกสั่งกาแฟเหรอ
เปล่าเจ้าเมียจ๋าไม่ได้สั่งเธอสั่งหรือเปล่า
ฉันจะไปสั่งตอนไหนล่ะฮะฉันเนี่ยมัวแต่หาของ
ก็เมียลือสั่งอาน้ำเพชรอ่ะ
ที่จะบอกให้นะเจ้าแม่กาหลงเนี่ยการดูดวงเขานี่แม่นมากเลยนะมีคนมาดูดวงนี่ทักเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เหรอถ้าไปดูทักเป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ถ้าไปถามว่าฉันชื่ออะไร
เป๊ะ
อายุเท่าไหร่
เป๊ะ
บ้านอยู่ไหน
เป๊ะ
หาแหวนเจอไหม
เป๊ะ
อะไรล่ะ ถ้าไปนะแล้วฉันได้นะหน้าทองนะแล้วฉันจะให้เจ้าแม่กาหลงดูด้วยว่าใครขโมยของคอยดูนะถ้าฉันรู้ว่าใครขโมยของฉันไปนะฉันจะจับข่มขืนให้หมดเลย
ไอ้
เฮ้ย นี่
ก่อนอื่นเนี่ยฉันว่านะดูก่อนดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
เจ้าแม่